โออนุชิตกินโช ตอนนี้อยู่ร้านปิ้งย่างนะครับ ร้านนี้เป็นร้านดังมากนะครับ อยู่หลังมสว โอเห็นพี่ปอมแปมมาซื้อก็เลยแวะมาซื้อตาม มีดารามาซื้อเยอะเลยเหรอครับ
ค่ะ
มีใครมั่งฮะ
ณเดชน์กับยาย่าค่ะ
ณเดชน์ยาย่า อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เห็นไหม
พูดถึงณเดชน์ณเดชน์ก็มา
ค่ะ
โอ้โห อะไรจะบังเอิญขนาดนี้
เห็นไหมพูดถึงตาย่า
ใช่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 
น้ำจิ้มใส่นิดนึงนะคะ
น้ำจิ้มใส่นิดนึงฮะ มันเผ็ดมากไหมครับ
เผ็ดนิดหน่อยค่ะ
เผ็ดนิดหน่อยครับ ได้ครับ
Ste vi že kaj pripravili? Jaz verjamem, da pravzaprav.